หน้าหกสิบเก้า New Say Hello four นะครับ มาเรียนกันต่อเลยนะครับผม คำสั่งก็คือให้ listen นะครับ ให้ฟัง look ดู and และ read อ่าน เพราะฉะนั้นก็ฟังคลิปเสียงกันอีกนะครับนะ
C D Script fifty-three for Student's Book. Activity five. Listen, read, and learn. B. Listen, look, and read. Tom likes sports. He can play soccer and basketball. He is on his school team. He plays soccer on the soccer field. The students like sports too. They come to see Tom and his friends.
โอเคครับ เดี๋ยวคุณครูก็แปลให้เลยนะครับผม เดี๋ยวขยับคำแปลมาทับภาพตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะดูตามภาพก็คือทอมเล่นฟุตบอล ทีนี้ทอมเป็นเบอร์ไหนนะครับนะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ทอมนะครับ like sport like เติม s นะครับนะ ประธานเอกพจน์บทที่สาม sport เติม s เหมือนกันก็คือชอบกีฬาหลายชนิด หนึ่งในกีฬาเหล่านั้นก็คือนะครับทอม can play soccer and basketball ทอมสามารถเล่นนะครับ soccer ก็คือฟุตบอลนะครับ and basketball He is on his school team He เขาผู้ชาย is แปลว่าอยู่ก็ได้นะครับ เพราะ is แปลว่าเป็นอยู่คือ on ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าบนแล้วนะครับ อยู่ในนะครับ อยู่ใน his school team school team ก็คือทีมของโรงเรียนนะครับ แปลมาจากหลังนะ ทีม ทีมนี่แปลทับศัพท์เลยนะครับ ทีมของโรงเรียน his ของเขา เพราะฉะนั้นทอมก็อยู่ในทีมของโรงเรียนของเขานะครับ เขาอยู่ในทีมโรงเรียนของเขา He plays soccer on the soccer field เขาเล่นฟุตบอล เขาใช้ on หมดเลยนะลูกนะ สังเกตได้ดีนะครับ ไม่ใช้ in นะครับ on the soccer field ในสนาม เวลาแปลก็ต้องแปลว่าในนะครับ อย่าแปลว่าบน เขาเล่นฟุตบอลในสนามฟุตบอลนะครับนะ ไม่ได้เล่นฟุตบอลในสนามตะกร้อนะครับ เพราะมันเล็ก เอ๊ใส่มุกทำไมนะเช้าๆ ใส่มุกบ้างนะครับนะ จะได้ไม่เครียด The student like sport too. The student นะครับ เติม s ก็คือหลายคน ชอบกีฬาหลายชนิด too ด้วยเหมือนกัน ทีนี้หลักไวยากรณ์ที่คุณครูอภินันท์ต้องการจะเน้นก็คือหลักการใช้ the นะครับนะ หลักการใช้ the the นี่ใช้ได้หมดนะครับ นักเรียนใช้ได้ทั้งคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ และคำนามทั้งที่นับได้และนับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น student เป็นพหูพจน์ก็ใช้ the ได้นะครับ They come to see Tom and his friends. They นี่คือนักเรียนนะครับนะ What does the word they refers to นะครับ นั่นก็คือถามว่าคำว่า they อ้างถึงอะไรอ้างถึงคำนามคนไหน หรือว่า what does they stand for นะครับนะ ก็คืออ้างถึง students หลายคนนะครับ พวกเขามานะครับ come แปลว่ามา to แปลเพื่อที่จะ see ชมหรือดู Tom and his friend ก็คือดูทอมและก็เพื่อนๆที่เล่นฟุตบอลนะครับ ก็เลยนะครับพูดขึ้นมาสองคนนี้พูดขึ้นมาว่า Tom can play well ทอมเล่นสามารถเล่นได้ดีทีเดียวนะครับ well นะครับแปลว่าดีซึ่งเป็นคำขยายคำว่าเล่นก็เป็นคำ adverb นะครับคือเป็นคำขยายกริยานั่นเองนะครับ I like Tom คนนี้ก็บอกว่าฉันก็ชอบทอม ทอมนี่ชื่อคนนะไม่ใช่ว่าชอบทอมที่เป็นผู้หญิงอะไรต่างๆไม่เกี่ยวนะครับนะฉันชอบทอม คนนี้ก็บอกว่า me too เดี๋ยวคุณครูยังไม่ได้แปลนะคำว่า me too แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าฉันก็ชอบเหมือนกันนะครับนะคนโน้นบอกว่าฉันชอบทอมคนนี้อยู่ใกล้ๆก็บอกว่าฉันก็ชอบเหมือนกันนะครับ me too เนี่ยชอบเหมือนกันในที่นี้คือชอบทอมเหมือนกันนะครับนะชอบเด็กชายทอมนะครับนะแหมภาษาไทยนี่มันกำกวมนะครับนะฟังยาก เดี๋ยวนักเรียนตื่นขึ้นมา อยู่ๆคุณครูแปลว่าฉันชอบทอมเหมือนกันเนี่ยงงฉันชอบเด็กชายทอมเหมือนกันนะครับโอเคครับจบหน้าที่หกสิบเก้านะครับไปต่อหน้าที่เจ็ดสิบเลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.